ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะพามาแก้ปัญหานะครับมือถือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับดาวน์โหลดแอปจาก Google Play หรือ Play Store ไม่ได้นะครับมันขึ้นว่าอุปกรณ์ไม่รองรับนะครับอาจจะเป็นแอปธนาคารหรือแอปเกมต่างๆนะครับที่มือถือของเราไม่รองรับนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรนะครับคลิปนี้นะครับก็จะยาวหน่อยนะครับแต่นายช่างจนก็จะทำให้ครอบคลุมไปถึงทุกรุ่นนะครับครอบคลุมถึงทุกรุ่นเลยนะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ลองทำตามนะครับแต่ละวิธีที่นายช่างจนจะนำเสนอได้ในคลิปนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับถ้ามือถือของเรานะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับขึ้นอุปกรณ์ไม่รองรับนะครับให้เรานะครับทำการรีค่านะครับหรือล้างข้อมูล Play Store ใหม่ก่อนนะครับ Play Store ของเราอาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าหรืออาจจะเออเออค้างๆรวนๆนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปหาคำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับหาคำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปหานะครับ Play Store นะครับไปหา Play Store ของเราได้เลยนะครับเลื่อนไปหา Play Store นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับพอเจอแล้วกดเข้ามานะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับเห็นไหมครับให้กดล้างแคชนะครับแล้วก็กดล้างข้อมูลนะครับตกลงแบบนี้นะครับแคชและข้อมูลนะครับล้างให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปเข้าที่ Play Store ของเราอีกทีนะครับมาเข้าที่ Play Store อีกทีนะครับ ให้กดนะครับดาวน์โหลดแอปดูนะครับถ้าใครดาวน์โหลดได้ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับไปกดแอปแล้วดาวน์โหลดแอปไม่ได้นะครับให้ไปที่โลโก้มุมบนขวามือนะครับไปที่โลโก้มุมบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับโลโก้มุมบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าการตั้งค่านะครับมาที่คำว่าการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับแล้วมาที่คำว่าเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับ Play Store ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่เกี่ยวกับนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เวอร์ชันนะครับของ Play Store นะครับ มาดูว่านะครับเราได้อัปเดตแล้วหรือยังนะครับโดยเราต้องกดที่อัปเดต Play Store ตรงนี้นะครับกดที่อัปเดต Play Store ตรงนี้เลยนะครับปุ๊บ อ่า ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับมันจะขึ้น ดาวน์โหลดหรือติดตั้งตรงนี้นะครับเราก็ดาวน์โหลดและติดตั้งเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะครับถ้าของใครที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้ว เราก็ไปโหลดแอปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าโหลดไม่ได้นะครับ แสดงว่าอาจเกี่ยวกับเวอร์ชั่นของมือถือเรานะครับ แอปพลิเคชันบางตัวนะครับ จะ ใช้งานกับเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับ แต่ถ้ามือถือของเราเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนมากจะติดปัญหาตรงนี้นะครับ ติดปัญหาที่เวอร์ชันนะครับ ให้เราอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก่อนที่เราจะอัปเดตเวอร์ชันนะครับนายช่างจนย้ำไว้เสมอเลย หนึ่ง แบตเตอรี่ต้องมีอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สอง อินเทอร์เน็ตต้องใช้ Wi-Fi หรือถ้าเป็นเน็ตซิมก็ให้ เป็นเน็ตที่แรงนะครับ ถ้าเน็ตช้ามันจะดาวน์โหลด ชักช้านะครับ การดาวน์โหลดชักช้านะครับทำให้มือถือของเราค้างและรวนได้นะครับ เราจะทำงานช้าลง มือถือจะทำงานช้าลงนั่นเองนะครับ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือดาวน์โหลด โปรแกรมเพื่อมาอัปเดต มือถือของเรานะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ เน็ตที่แรงนะครับ ในช่วงที่เราไม่ได้ใช้งานด้วยนะครับ การดาวน์โหลดหรือการอัปเดตนั้นนะครับ จะกินแรมของเรานะครับ จะทำให้มือถือของเราช้าลงนะครับ การอัปเดตเลยจำเป็นต้องทำในตอนที่เราไม่ได้ใช้งานมือถือของเราจะดีที่สุดนั่นเองนะครับอัปเดตอย่างไรนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนมาที่คำว่าเกี่ยวกับนะฮะ เกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับระบบนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรามาที่คำว่าการตรวจหาการอัปเดตนะครับ หรือการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ พอเรากดมาเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว มันก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วจะขึ้นประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการ อัปเดตนะครับ หรือดาวน์โหลดเวอร์ชันเข้ามาติดตั้งในเครื่องได้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราติดตั้งนะครับ พอเราติดตั้งนะครับ มือถือของเราก็จะปิดเครื่องและเปิดใหม่ นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ การติดตั้งนะครับ บางรุ่น นะครับ หรือส่วนมากเลยนะครับ ก็จะ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เข้ามาดาวน์โหลดแอปที่ Play Store อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เสร็จแล้วเราดาวน์โหลดแอปใน Play Store นะครับ ไม่ได้ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ก็แสดงว่ามือถือของเราอะครับ เป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะครับ เป็นรุ่นเก่ามากแล้วไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ นั่นเองนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้า ทำแบบที่นายช่างจนบอกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ถ้ามือถือของเราเป็นรุ่นเก่าจริงๆนะครับ อยากใช้แอปพลิเคชันนะครับ รุ่นใหม่ เราจะทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ ถ้าจำเป็นนะครับ วิธีนี้อาจมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้จริงๆ ให้ทำแบบวิธีนี้ได้นะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ Google แบบนี้นะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า เอ พี เค นะ เอ พี เค พิมพ์ไปเลย เอ พี เค เนี่ยนะครับ เอ พี เค Pool ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วให้เรามาดาวน์โหลดนี่นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ กดดาวน์โหลดปั๊บแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดต่อไปนะครับ ไฟล์อาจเป็นอันตรายเห็นไหมครับ ทุกครั้งนะครับที่เราดาวน์โหลดไฟล์นอกเหนือจาก Play Store นะครับ มือถือของเราจะแจ้งแบบนี้ทุกครั้ง นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้งานจริงๆนะครับ ให้กดดาวน์โหลดแอปตัวนี้ไปได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ เสร็จแล้ว ก็กดคำว่าเปิดตรงนี้นะครับ กดคำว่าเปิด นะครับ แล้วมันจะฟ้องนะครับ ตั้งค่านะครับ ให้เรากดตั้งค่า อ่าเรากดอนุญาตจากแอปแหล่งข้อมูลนี้ แล้วกดติดตั้ง แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะอยู่ในเครื่องของเรานะครับ เดี๋ยวนายจนจะออกไปนะครับ ว่ามันจะเป็นโลโก้แบบไหนนะครับ มันจะเป็นโลโก้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ โลโก้ประมาณนี้ นี่แหละครับ โลโก้ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ มันก็จะมาอยู่ในมือถือของเรานะครับ กดเข้าไปที่แอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ Play Store นะครับ คล้ายๆกับ Play Store เลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดแอปที่มือถือของเราไม่รองรับนะครับ ก็เราก็กดอนุญาตตรงนี้ไปนะครับ กดอนุญาตไปเลยนะครับ กดปิดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราอยากได้นะครับ เราอยากได้แอปอะไรนะครับ เราก็สามารถกดติดตั้ง นะครับ จาก แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนายจนจะลองดาวน์โหลดแอปอ่าลองโหลด เกมสักหนึ่งเกมนะครับแบบนี้ถ้าสมมติว่าเกมเนี้ย มันดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ มือถือของเราไม่รองรับนะครับเราดาวน์โหลดจาก Play Store ไม่ได้เราก็ มาดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันนี้นะครับเราก็กดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับเรากดติดตั้งนะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบบนี้มาให้เรา นะครับเห็นไหมครับ เราก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะดาวน์โหลดมาให้เรา อพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะถามว่าอนุญาตนะครับก็กดอนุญาตตรงนี้ไป นะครับกดอนุญาตแล้วก็ back กลับไปนะครับมันก็จะทำการติดตั้งให้เราแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับ เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับมันจะทำการติดตั้งไฟล์ลงในเครื่องของเรา นั่นเองนะครับ อ่าแล้วเราก็กดติดตั้ง แบบนี้ นะครับอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับให้เรากดออกไปนะครับ มาดูว่าแอปพลิเคชันนั้นมันจะมาอยู่ในมือถือของเราหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าของใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าจริงๆนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ได้จริงๆนะครับให้ติดตั้งแอปนี้เข้ามานะครับพอติดตั้งแอปนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราดาวน์โหลดแอปที่เราอยากจะใช้จริงๆเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับลบแอปนี้ออกไปนะครับเนี่ย ลบแอปตัวดาวน์โหลดเนี่ยออกไปนะครับ ลบออกไปนะครับ เรามากดค้างนะครับแล้วก็กดคำว่าลบ แล้วก็กด ลบแบบนี้ นะครับมันก็จะ ถอนนะครับถอนการติดตั้งออกไปเลย นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ลองทำตามวิธีนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับและมือถือของเรานะครับก็จะกลับมาใช้งานแอปพลิเคชันที่เราไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนอกเหนือจาก Play Store นะครับมาใช้งานนะครับ มันก็อาจจะไม่เสถียรเท่ากับดาวน์โหลดแอปจาก Play Store นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายจนก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ